สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงมาเบิ่งข้าวอยู่นาครับ เห็นผักบุ้งหลายหลายก็เลยว่าสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำ ว่าสิเก็บไปผัดแลง มาเบิ่งกันครับพี่น้อง ว่าเฮาสิเก็บได้หลายปานใด ผักบุ้งหลายหลายครับ
มาพี่น้อง พุ้นหลายคักครับ อยู่ป่าข้าวพี่น้อง มาเบิ่งข้าวอยู่นาครับมื้อนี้ ลงมาเบิ่งข้าวอยู่นา เห็นผักบุ้ง โอ้ แต่สิอ่อนหลายพี่น้อง มื้อนี้เก็บแป๊บเดียว เอาตะกร้ามาใส่เลยพี่น้อง ตะกร้ามาใส่เบิ่ง สิเอาเต็มตะกร้าเบิ่งดูพี่น้องว่าสิได้บ่ มื้อนี้หลายคักอีหลี มาเบิ่งพุ้น มีแต่ยอดงามๆเลยพี่น้อง เก็บไป โอ้ พุ้น เอาไปเฮ็ดมากินพี่น้อง มาเบิ่งนะ หลายคัก
เกิดอยู่ในป่าข้าวเด้นี่ครับพี่น้องผักบุ้ง
เกิดในป่าข้าวพี่น้องเบิ่งแหน่ หลายคัก
หลายอยู่ครับ ผักบุ้งก็หลาย หญ้าก็หลายครับ
หลายแฮงพี่น้อง พุ้น หลายคักอีหลี ผักบุ้ง แต่สิอ่อนหญ้าก็หลายพี่น้องพุ้น เทิงหญ้าเทิงผักบุ้งหลายมานะ พุ้นพี่น้อง ยอดงามๆเลย มื้อนี้ว่าสิมาเบิ่งข้าว ได้มาเห็นผักบุ้งเว้ย สิอ่อนแฮงพี่น้อง ยอดงามๆเลย ผักบุ้ง เดี๋ยวถอดเกิบบูทจักคราวก่อนเด้อครับพี่น้อง มันย่างยากครับ น้ำมันหงอยู่นี่ เดี๋ยวเกิบบูทไปไว้จักคราวก่อน พี่น้อง นี่แฮงหลายเด้อพี่น้อง ผักบุ้งงามๆเด้อ พุ้น โอ้ งามผักบุ้ง นี่ หลายคักอีหลีพี่น้อง หญ้าก็หลาย ผักบุ้งก็หลาย ยอดงามๆ เอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ หลายหลาย ยอดบักงามเลยพี่น้อง ผักชีอ่อน ลงมาเบิ่งข้าวเห็นผักบุ้งก็เก็บผักบุ้งก่อนเลยพี่น้อง พุ้น ยอดงามๆเลย เบิ่งพี่น้อง ฮอดตะกร้ามาใส่พี่น้อง ว่าจะเอามาเต็มนี่สิได้บ่มื้อนี้ มาเบิ่งพี่น้องนะ <laughs> เบิ่งกันแต่งตัวโลดพี่น้อง เสือกฟางมามัดเอา โอ้ย งามเลย โอ้ ฮอดพี่น้อง งามคัก
ปลูกข้าวนำ ปลูกปาล์มนำครับ
ปลูกข้าวปลูกปาล์ม
อยู่ในป่าปาล์ม
พุ้น
ข้าวก็อยู่ในร่องปาล์มครับ
เบิดพี่น้อง ปาล์มก็หัวแต่ตัดไปหว่างอันอาทิตย์ก่อนนี่แหละพี่น้อง ซุมนี้ก็ว่าสิตัดอยู่อีกจักหน่อยพุ้นล่ะ
หมากปาล์ม
เดี๋ยวตอนตัดก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ตัดไปส่วนหนึ่งแล้ว ได้หลายส่ำใดล่ะ เบิ่งกันเด้อพี่น้อง โอ้
ได้เคิ่งตาแล้ว
เคิ่งตะกร้าแล้ว ย่างไปเรื่อยๆ ย่างไปฮอดพู้น เบิ่งเด้อพี่น้อง สิได้เต็มอีหลีบ่มื้อนี้ ว่าสิเอาเต็มอะ ตะกร้านี่ ใส่ยาก บวนมา งามบ่ โอ้ย มาบุป่าเขาพี่น้อง โอ้ย งามๆ ยอดน้อยๆ ก็งาม ถือบ่ โอ้ เปิดหมากปาล์มพี่น้อง สิแม่นอันงวดก่อนมาสับเนี่ย เก็บไปบ่เบิดพุ่น งามๆ เลย
หมากมันหล่นบ่
หมากมันหล่นพี่น้อง สองหน่วย เดี๋ยวไปนำก่อน โอ้ มันหล่นอีหลีพุ่นพี่น้อง มันใกล้สิสุกแล้ว นี่ใกล้ได้แล้วนี่ งามๆ เด้ เดี๋ยวยามถ่าย ยามมาตัดสิให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงอยู่ ให้มันตอนนี้เราเก็บผักบุ้งก่อน มันสิบ่ได้เป็น อันนี้เขาเอิ้นว่าผักบุ้งอิหยัง
ผักบุ้งแดง
ผักบุ้งแดง ผักบุ้งแดงพี่น้อง
ถ้าพี่น้องเอิ้นจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับ <laughs> ผักบุ้งขาวกับผักบุ้งแดงบ่
ผักบุ้งขาวกับผักบุ้งแดงบ่พี่น้อง
พี่น้องคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับ
มันคือสีเขียวนะ ไม่ต้องเว้ากัน โอ้ย
อยู่ติดหนทางรถเด้นี่ครับ อยู่ทางใหญ่ครับ ก็จะมีรถแล่นผ่าน
กินกับตำบักหุ่งเนาะพุ่น ข้างถนนใหญ่พี่น้อง ข้างถนนใหญ่ โอ้ ป๊าด
ผักบุ้งปลอดสารพิษครับ บ่ได้ฉีดยาจักเทื่อ
มันกินได้เบิดบ่เฮ้อพี่น้องนี่ จั่งซี้แหม มันกินได้บ่ หรือเขาสิตัดบ่ เดี๋ยวเอาไปก่อนเนาะ พี่น้อง หลายคักอีหลีพี่น้อง หลายหลาย เกิด โอ้ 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 มันหล่ม <laughs> ดินหล่มอยู่ไฮ่นา โอ้ พี่น้อง ไป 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 หลายหลาย โอ้ ให้บ่นี่ พู้นน่ะ พี่น้อง
หมากปาล์มครับ ถ้าเกิดมันสุกแล้ว เฮาบ่เก็บมันก็จะหล่นจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง มันก็จะหล่นเต็ม ต๊อบมาเบิ่งหมากปาล์มต๊อบ
หมากปาล์มบ่
มันหล่น บ่ มันสุกแล้ว โอ้ เฮาบ่ได้มาตัด
โอ้ แม่นอีหลีพี่น้องพู้นน่ะ ป๊าด บ่ได้มาเบิ่งนะ มันสุกมันสิหล่นจั่งซี้บ่
แม่น ถ้ามันสุกมันสิหล่น
บ่ได้เอามีดมาตัดไป ป๊าด พู้นน่ะ พี่น้อง โอ้
ปูครับพี่น้อง มีฮอดปู
เดี๋ยว เดี๋ยว อยู่ไสล่ะ ไปแล้ว
พุ้น ไต่ไปพุ้นแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว หากำปูก่อนพี่น้อง เมื่อกี้เห็นไต่ไปนี่ไปทางใดล่ะ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นปูแล้วพี่น้อง เดี๋ยว เห็นแล้ว
ปูครับ
โอ้ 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 เดี๋ยว โอ้ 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 เอาจับกามมัน ปวดพี่น้อง เออ ปูกัดครับพี่น้อง เบิ่งแน่ เมื่อกี้ถืกปูกัด พุ้น สิใส่ไปเนาะ อันนี้มันใส่ออกบ่ฮะ
ออก
เฮ็ดจั่งใดล่ะ ปล่อยมันบ่
ปล่อยมัน
ไปปล่อยมันเนาะ
ปล่อยอยู่นี่ล่ะ
ให้มันอยู่นำท่งนาซะพี่น้อง เบิ่งแน่ มันกัดแล้วล่ะ เป็นหยังล่ะ ตัวเดียวหนึ่ง ไปซะ อย่ากัดเขาเด้อ มาพี่น้อง หาผักบุ้งต่อเฮา ได้หลายอย่างเลยมื้อนี้พี่น้อง โอ้ ได้หลายไป
ครึ่ง ไป ครึ่งตะกร้าแล้ว
ครึ่งตะกร้าแล้วพี่น้อง มา ต่อเนื่อง อุ้ย อีปูอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ตัวเก่า อีปูตัวเก่า ตัวเก่า ตัวเก่า เดี๋ยว หาผักบุ้งก่อน โอ้ พี่น้อง ใบบักใหญ่เลยอันนี้ คน เดี๋ยว ต้องระวังงูนะพี่น้อง หลายๆ พี่น้อง พุ้น ตามมาพี่น้อง หลายครับ ไฮ่เดียวเด้พี่น้อง อันนี้ ไฮ่เดียวเด้ ที่หลายไฮ่ พุ้นนะ อยู่ขอบๆ แฮงงามพี่น้องเบิ่ง เป็นเครือมาจั่งซี้เลย พุ้นนะ โอ้ เกิดมันเหยียบตัวนี้
มีแต่ยอดอวบๆ ครับ
มีแต่ยอดอวบๆ งามๆ พุ้นนะพี่น้องเบิ่ง งามอีหลี พุ้นนะ เบ้ย แม่น
ปกติจะเต็มละครับ
เต็มไป
โยนแบบนี้มันก็เลยเหี่ยออกครึ่งหนึ่ง
ดีนะ
ก็เลยเหลือครึ่ง
มันเกิดใหม่ แต่มาพี่น้อง พี่เข้ามา เอานำตาฝั่งก่อน มาทางนี้พี่น้อง เอานำคันแทนาก่อน นำคันแทนาก็หลายพุ้นนะ ยอดงามๆ คือกัน เอามาดูก่อน หญ้าก็หลายพี่น้อง อันนี้คือหญ้าอีหยังบุนี่รกแล้วพุ้นน่ะ
หญ้าแบบนี้หลายๆ ครับ
โอ้ หลายๆ เลยพี่น้อง พุ้นน่ะ ต้องไปไส ใกล้แล้ว ใกล้เต็มแล้ว
ผักบุ้งบ่
ผักบุ้งน่ะใกล้เต็มแล้ว
นึกว่าคน
คนน่ะบ่เต็มพี่น้อง ล้อเล่น รถกะข้างหนทาง เสียงรถกะสิดังแน่เด้อพี่น้อง อย่าว่าอันจั่งใดเด้อ มาข้างหนทาง นี่แหละ ว่าคลิปอันปลาก็มีแต่เสียงจิ้งหรีดนะพี่น้อง มันอยู่ท่งอยู่ท่า มันอยู่ตีนบ้านหมู่น่ะแหม ออกบ้านหมู่ประมาณ 200 เมตรทีเดียว นี่ล่ะ อันนี้ก็อันหลังบ้านสวนนะพี่น้อง อันนั้นก็จะเป็นแม่น้ำไปนะ เดี๋ยวย้ายหม่องจักคราวก่อน ไปทางนี้เบิดแล้ว พี่น้องลงมาในน้ำอีกแล้ว เมื่อกี้เอาเทิงบก บ่เต็มพี่น้อง ว่าแม่นสิเต็มบ่เต็มผักบุ้งมึงแน่ ก็เลยได้ลงมาในน้ำอีกแล้ว บ่เต็มบ่คืนบก บ่แค่นี้ แค่นี้ มันก็ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ก็พี่น้องเลยเด้ บ่เต็มบ่คืนมื้อนี้ มึงดู หลายอีหลี นะ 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 โอ้ ใกล้แล้ว โอ้ นะพี่น้อง นะ ไป ไป โอ้ พี่น้อง เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งย่างมา ปลา ปลา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ปลาค่อบ่
ปลา ปลา เดี๋ยว บ่รู้ ปลาเข็ง ปลาเข็ง
ปลาเข็งพี่น้อง มีฮอดปลาเข็ง
เฮ็ดจั่งใดเอามันวะ คุบบ่
บ่ เอาไว้นี่ล่ะ
บ่ เอามาให้พี่น้องเบิ่งจักคราวก่อน เดี๋ยว หลบไปจักหน่อย หลบไปจักหน่อย เดี๋ยว เอามาทางนี้
ปลาเข็งก็มีพี่น้อง
เดี๋ยว โอ้ พี่น้อง
ได้อยู่บ่
เบิ่งพี่น้องเบิ่งได้บ่ ว้า ได้แต่ขี้ตมมาอันนี้พี่น้อง
บ่ได้
บ่ได้ โอ้ เบิ่ง ว่าน้ำเหลวอีกแล้ว คือสิได้หลายแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้ มึงดูพุ้นน่ะ เต็มแล้วล่ะเนาะ เทิงเหี่ยเทิงบ่เหี่ย คือสิเต็มแล้วล่ะพี่น้อง เทิงเปียกแล้ว ปลาก็บ่ได้ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากกันกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วเด้อครับพี่น้อง บ๊ายบาย